สวัสดีค่ะ เมื่อวานนะคะ แม่โก้ได้โพสต์ค่ะ ไปในเรื่องของการหากิจกรรมให้ลูกค่ะ ในเรื่องของการจับคู่ก็มีภาพซ้ายภาพขวานะคะอ่าเช่นฝั่งซ้ายมีอะไรที่จะคู่กับมันแบบที่ถูกต้องบ้างนะคะ แต่ทีนี้มันเป็นไปในลักษณะของกระดาษที่ต้องมีการปริ้นออกมาใช่ไหมคะ ก็มีคุณแม่ถามมาค่ะ ขอบคุณนะคะคุณแม่ที่สนใจค่ะ ก็ถามมาค่ะว่ามีมีวิธีการปริ้นยังไงก็คงจะไม่สะดวกในเรื่องของตรงนี้นะคะ จะบอกว่านะคะ อะไรก็ตามที่แม่โก้โพสต์ไปนะคะ แล้วเป็นเรื่องเสียเงินนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ถามมาค่ะ เดี๋ยวแม่โก้จะช่วยหาทางออกค่ะ แม่โก้ไม่ได้เก่งนะคะ แต่แบบทำทุกวันทุกวันไปอ่ะ มันก็จะแบบซึมซาบมาเองในเรื่องของการประยุกต์ใช้ของในบ้านของรอบตัวอย่างนี้ค่ะอ่ะ มาเข้าเรื่องกันเลย เมื่อวานพอคุณแม่ถามมาว่าจะปริ้นยังไง บอกเลยค่ะ ถ้าไม่สะดวกไม่ต้องปริ้น อย่างสมมุตินะคะ อันในเรื่องของการจับคู่ ถ้าเป็นไปได้นะแม่โก้อยากให้ใช้ของจริงดีที่สุดเลยค่ะ อ่ะ อย่างสมมุติอันนี้สมุดใช่ไหมคะ หรือหนังสือก็ได้นะ อ่ะ วางไว้ฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ เหมือนเราก็แบบเหมือนเหมือนจำลองว่าว่าเป็นเป็นภาพแหละค่ะ อ่ะ วางไว้ตรงซ้ายใช่ไหมคะ อ้าว แล้วอะไรล่ะที่มันจะคู่กับสมุด ที่เรารู้ล่ะ ดินสอหรือปากกาและอย่างหนึ่งแน่ๆ แต่ว่าถ้าเราจะทำให้คล้ายคล้ายกับการจับคู่ว่ามันจะต้องมีสิ่งผิดด้วยใช่ไหมคะ ปากกาหรือดินสอถูก เพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันผิดน่ะหาได้ง่ายกว่าสิ่งที่ถูกอีกค่ะ อ่าแม่โก้ก็จะยกตัวอย่างนะคะ อ่า ก็มีสมุดนะคะ อ่า มีปากกานะคะ ปากกาจะวางตำแหน่งที่หนึ่งที่สองที่สามก็ได้แล้วแต่นะคะ อ่า แล้วก็มีแม็กค่ะ อ่า แล้วก็มีเมาส์ค่ะ อ่า ก็วางเรียงด้านข้างค่ะ ก็เหมือนภาพจำลองในกระดาษอะค่ะ ก็ทำแบบให้ให้ลูกชี้ก็ได้ อ่า หรือจะถ้าเกิดว่ามีไว้บอร์ดก็วางแล้วให้ลูกเอา ถ้าอยากให้ลูกเขียนนะคะ ก็ให้ลูกชี้สมุด อ่า ขีด อ่า อ่า ขีดไปหาในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ หรือค่ะ ให้ลูกจับสิ่งที่ถูกต้องเลยค่ะ ว่าอะไรคู่กับอะไร อันเนี้ยได้จับต้องด้วยค่ะ ได้ ได้ใช้คำศัพท์ด้วยนะคะ เพราะจะบอกว่าบางครั้งอ่ะลูกเราคำพูดไม่ออกค่ะ ก็ในเรื่องของคำศัพท์มีส่วนนะคะ คำศัพท์ไม่ได้พูดออกยากมากค่ะนะคะ อันนี้ในเรื่องของ อ่า ในเรื่องของการจับคู่ค่ะ เอาของเล่นในบ้านก็ได้ค่ะ อีที่กองกองเป็นกองนั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะจับคู่ได้ดีเลย เพราะว่าความสนใจมีอยู่กับของเล่นอยู่แล้วนะคะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ พูดถึงของเล่น ก็ก่อนหน้านี้มิโก้แม่โก้เคยโพสต์ไปในเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอการแยกหมวดหมู่ อ่ะ มาหาเรื่องของเล่น ของเล่นที่เยอะๆในบ้านนะคะ แม่โก้จะบอกว่าเอามาทำ อ่า สื่อการสอนได้ดีมากเลย อย่างเช่นมี อ่ารถมีเครื่องบิน เออส่วนใหญ่ขอโทษนะคะ ของเล่นที่แม่โก้ยกตัวอย่างอาจจะเป็นในแนวเด็กผู้ชายนะคะ เพราะว่าเลี้ยงน้องมิกกี้มาก็มีแต่ของเล่นเด็กผู้ชาย อ่าอย่างเช่นรถอ่ะมีเรือมีเครื่องบิน ก็เอาไอ้ไอ้ชามหรือจานหรืออะไรก็ได้ค่ะ วางไว้ค่ะ ใส่ดินมาค่ะอ่าใส่น้ำมาค่ะนะคะ แล้วก็ใส่เหมือนเป็นไอ้สำลีเหมือนเป็นก้อนเมฆอ่ะจำลองว่าเป็นอากาศ ก็วางสามจานนี่แหละค่ะ แล้วก็ให้ลูกอะค่ะ เอาของเล่นที่มีอะรถเรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันแยกเป็นประเภทของยานพาหนะได้อะค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ให้ลูกแยกแยะหมวดหมู่ได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สื่อการสอนที่แม่โก้โพสต์ไปอะบางครั้งสะดวกอยู่กับโทรศัพท์ในบางเวลาก็อาจจะเป็นภาพนะคะ คุณพ่อคุณแม่ลองค่อยๆค่ะ ไปประยุกต์ใช้ของในบ้านนะคะ ให้มันจับต้องได้ค่ะ จะดีซะอีกกว่านะคะ ของแม่โก้แม่โก้ไม่ต้องก๊อปปี้เป๊ะๆเลยนะคะ แค่เป็นแนวทางค่ะ ทำทุกวันทำบ่อยๆนะคะ นี่แหละค่ะ คือเทคนิคในการเลี้ยงดูน้องมิกกี้สำหรับแม่โก้นะคะ คือแม่โก้จะประยุกต์ใช้ของค่ะ ท้ายที่สุดแล้วค่ะ ลูกจะก๊อปปี้เราค่ะ ลูกจะเป็นเด็กที่มีจินตนาการนะคะ ในการ create ของรอบตัวเลยค่ะนะคะ ลองวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เรื่องเงินค่ะ เรื่องสิ้นเปลืองนะคะสำหรับในการเลี้ยงลูก หยุดก่อนนะคะ ตอนนี้ถ้าคิดไม่ออกมันจะเป็นจริงๆก็แล้วแต่ความสะดวกนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เลี้ยงลูกต้องประหยัดค่ะนะคะ